จะให้ท่านอาจารย์ต้อมท่าสะแบงนั่นแหละ นำพาญาติโยมทั้งหมดลูกศิษย์ลูกหา รวมกลุ่มรวมก้อนมา จัดเป็นพิธีมหา นะ มหาปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ นะคือ ถ้าเรามองข้ามไปเราก็มองบอกว่าเออก็ ก็เป็นชาวพุทธอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ เราต้องการอยากจะให้มีมวลชนมหาชน รวมจิตรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวนะ ออกมารวมกลุ่มรวมก้อนกัน และปฏิ ประกาศปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะอย่างจริงจังเลย คำว่าพุทธมามกะในที่นี้ก็คือย้ำเตือนในใจเราว่า เราเป็นชาวพุทธโดยการอะไรล่ะ โดยเราเปล่งวาจาว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ที่พึ่งอย่างอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ที่พึ่งอย่างอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ที่พึ่งอย่างอื่นไม่มีพระสงฆ์อริยะสงฆ์สาวกเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าสามครั้งดังๆ คนเป็นจำนวนหมื่นจำนวนแสนนี่มันจะมีพลัง ภาพนี้จะออกไป กู้วิกฤตศรัทธานี้ ว่าในส่วนกลางนั้น ในกรุงเทพซึ่งเรารับทราบข่าวข่าวว่านะ พระสมเด็จสมด้อยทั้งหลายทั้งปวงก็มีอันเป็นไป แต่พวกเราที่อยู่บ้านนอกขอกเขมอย่างนี้ต่างจังหวัดอย่างนี้ เราพากันปลุกขึ้นมา ปลุกขึ้นมาระดมขึ้นมา จังหวัดนี้ก็ทำจังหวัดนั้นก็ทำจังหวัดนั้นก็ทำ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  นะ อ่าตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายวัด อ่าหลวงปู่มั่น ภูริทัตตมหาเถระพากันทำเนี่ยวัดน้อยก็ทำวัดใหญ่ก็ทำให้ภาพนี้มันออกไป นะ ทั่วประเทศนี่ มันจึงมึงมันจึงจะเป็นการแก้วิกฤตศรัทธา นะณเวลานี้ หลายคนบอกวัดบ่เข้าพระเจ้าบ่นบแล้ว นะพระมีลูกมีเมีย อ่า พระรวยกว่าโยม กินหรูอยู่สบายเนี่ย มันถูกของเขานะ เออ ถ้าพวกเรา ที่เป็นพระเจ้าพระสงฆ์ไม่พากันประพฤติปฏิบัติตัวเองได้ความรู้ความเฉลียวฉลาดขึ้นมาแล้ว มาแนะนำศรัทธาญาติโยมอย่างนี้นะ เราพูดกันอยู่เสมอ อีโก้โลโก้ดี พระสงฆ์เป็นผู้นำทางจิตและวิญญาณ แต่การประพฤติปฏิบัติของเรานั้น มันมันนำทางไหนล่ะ นะ โชว์รถหรูอยู่สบายอย่างนี้นะ เออ นะ แท้ที่จริงมาเริ่มต้นจากการอดอดอยากอยาก นะ เอ่อตั้งแต่สมัยยุคหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นนะ นะอดอยากขาดแคลนบ้านเมืองก็ไม่เจริญแบบนี้ไปมาหาสู่กัน อย่างพวกเราจะมาจากกาฬสินธุ์มานี่เนี่ยมาเป็นเดือนเลยสมัยก่อน มาล้อมาเกวียนกัน นะ แต่ทุกวันนี้มากินข้าวที่นี่ก็ได้แล้ว ดูดิ การเวลามันเปลี่ยนไปฉะนั้นในยุคไอทีนี่ พวกเราต้องปฏิรูปตัวเราเองอัปเดต นะ แบบเดิม ก็เอาอย่างที่นี่นะ อย่างโยมบางทีมามองเห็นที่ตรงนี้ว่า อืมเป็นวัดท่องเที่ยวมั่ง ใช่โยม แต่ไม่ใช่ เพราะวัดป่าห้วยลาดนี่แบ่งโซนออกเป็นสามโซน โซนนี้เรียกว่าญาติโยมอนุญาตให้ อนุญาตให้ญาติโยมได้ อ่าโซนข้างบนก็เป็นโซนลงพระปาติโมกข์นะ เชิงเขาโซนข้างล่างนู้นเป็นเขตสังฆวาส เป็นเขตพระสงฆ์โยมไม่สามารถเข้าไปได้ อย่างนี้คือการจัดการบริหารของที่นี่ ฉะนั้น ถ้าเรามองเพียงผิวเผินนะ เราก็มองเห็นเพียงฉาบฉวยเท่านั้นเองเหมือนกับเรามองดูต้นไม้นะ เราเห็นแต่เปลือกต้นไม้นะเห็นไหม เอ่อปัญญาเรายังไม่เข้าไปถึงกระพี้แก่น ธรรมคำสอนของพระพุทธองค์นั้นมีทั้ง หยาบ กลางละเอียดนะที่สุด นะที่เราพูดกันอยู่เสมอว่าศีลสมาธิปัญญานะ มันก็เป็น step step เป็นขั้นเป็นตอนอยู่ เหมือนกับเด็กน้อยเรียนโรงเรียนนี่แหละ เริ่มต้นมาก็เข้าอนุบาล โตขึ้นมาหน่อยก็ประถมศึกษา พอโตขึ้นไปหน่อยก็มหาวิทยาลัยโตขึ้นไปหน่อยก็เป็นด็อกเตอร์เห็นไหมล่ะ ทางโลกเขาก็มีขั้นมีเกรดอยู่ทางธรรมก็เหมือนกันแหละ แต่ทีนี้เราเลือกยังไงล่ะ ถ้าเราไปเลือกกับพระมีเมียแบบนั้นน่ะ ซึ่งบางทีอาจารย์ก็ท้อใจเหมือนกันนะ ในสังคมของพระนี่ ไปในงาน พระผู้หลักผู้ใหญ่เราไม่รู้ว่าท่านเป็นอะไร บางคน เออ เอาภาษาอาจารย์ซะเนาะมันดีมันถึงถึงใจดี สี่ไม่ออกอยู่จนมีลูก ก็ยังมานั่งกะให้พระให้ให้ให้พระน้ำกันมากราบได้เดียวนี่ มันทุเรศเหลือเกินโยมเว้ย นะ เออ มันทุเรศเหลือเกิน บ่มีความละอายนะ เออ ขาด บ่เป็นพระแล้ว มีลูกมีเมีย เออผู้ลังคนมาหาเงินในวัดในวาแล้ว เอาไปซื้อเฮือนซื้อซานไว้เห็นบ่น่ะ อ่าพิจิตรน่ะ <coughs> เก็บเงินเก็บทองไว้ เนี่ยสม ไอ้หยังตำรวจ ไอ เอส ดี บิ๊กเต่าไปจับคอมา เอาเงินพระสะสมไว้แล้วไปซื้อเฮือนคอนโดเป็น สาวสามสิบล้าน ไปนอนขาโกนว่างเซยอยู่ซิกกะยา สมหัวสมหัวมันก็ จับ แก้คอเข้าแต่ลางซะ เออสมน้ำหน้ามันนั่นล่ะมันชั่ว แต่บ่ยอมรับความชั่วนั่นเบิ่งนู้ อาจารย์ว่ามัน พระพวกนี้มัน มันชั่วกว่าโยมเด้ เออ โยมเขาบ่มีศีลมีเสริญอีหยังบ่ได้ให้คนมากราบมาไหว้เขามีลูกมีเมียเขาเขาเป็นธรรมดาปกติ แต่พระพวกนี้เนี่ยมัน นิพพานอเวจีละมั้งอาจารย์ว่า โยมรู้จักบ่นิพพานอเวจี นิพพานสวรรค์มันก็ทางเทิงนิพพานอเวจีมันก็ลงใต้พุ่น เข้าใจบ่ เออ นิพพานอเวจีเนี่ยบ่ได้พุทธบ่ได้เกิด เนี่ย ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเราพากันปลุกกระแสขึ้นซะ นะเออ อาจารย์ก็มีแต่ความคิดแต่อาจารย์ก็พระองค์พระองค์เดียว สังฆมณฑลนี่มันทั้งประเทศ มันต้องพร้อมใจกัน ถ้าเราพร้อมใจกันคิดได้อย่างนั้นเริ่มต้นก่อนจุดใดจุดหนึ่ง อย่างนี้แหละ เออ เอาเดี๋ยวนี้เลยดีกว่ามั้งเนาะ ดีบ่ เออเอาเลย คุกเข่าขึ้น คุกเข่าขึ้นเลยเอาเดี๋ยวนี้เลยปฏิญาณตนเลย ไม่ต้องเว้าหลาย <coughs> นะ ว่าตามอาจารย์เด้อว่าดังๆให้มันสะเทือนไปฮอดฟ้าพุ่น เข้าใจบ่ ว่านะโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตั้งใจดีๆเด้อ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ขอให้ท่านทั้งหลายจำข้าพเจ้าว่าเป็นพุทธมามกะ
ขอให้ท่านทั้งหลายจำข้าพเจ้าว่าเป็นพุทธมามกะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ขอให้ท่านทั้งหลายได้จำข้าพเจ้าว่าเป็นพุทธมามกะ
ขอให้ท่านทั้งหลายได้จำข้าพเจ้าว่าเป็นพุทธมามกะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ขอให้ท่านทั้งหลายจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นพุทธมามกะ
ขอให้ท่านทั้งหลายจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นพุทธมามกะ
เออ นี่ล่ะ สามเทื่อ นะเออ สามเทื่อแล้วก็กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ องคุณแห่งการเป็นพุทธมามกะนั่งพระเพียบลง ไม่ต้องประนมมือฟัง องคุณแห่งการเป็นพุทธมามกะนี่ให้จำในใจของเราไว้ว่า สรณะที่พึ่งอย่างอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าอันประเสริฐ พระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าอันประเสริฐพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าอันประเสริฐ นะ จะเกิดวิกฤตอันใดอันหนึ่งก็ไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนนะ องคุณแห่งการเป็นพุทธมามกะคือเชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม นะ ไม่ทำบุญนอกศาสนาเนี่ย เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้องคุณแห่งผลเป็นพุทธมามกะ ไม่ทำบุญนอกพระศาสนาไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนนะ ในทุกเหตุการณ์ ถึงใจจะขาดอยู่กับมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันนี้ ยังลึกลงไปในใจของเรานี่อันนั้นแหละ จึงจะเรียกว่าเป็นพุทธมามกะ มันซึมลึกลงไปในใจของเรานี่ อ้าวอย่างสมมุติว่าเราไปต่างประเทศอย่างนี้ ไปฝรั่ง ไปฝรั่งเศส ไปเข้าโบสถ์ นะ เราก็เข้าไปได้แต่ใจเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอน โอนเอ็นงนเงินเลย นะอย่างอาจารย์อยู่ต่างประเทศนี่อาจารย์ก็เข้า เข้าโบสถ์เข้าเชิร์ชนะเออ แต่เราก็ไปเหมือนกับเขามาเราเราก็ไปเขา แม้แต่ในสุเหร่าอิสลามก็เหมือนกัน นะเอออย่างนี้ คำว่าไม่ ไม่ตื่นมงคลตื่นข่าวนี่เหมือนกับเขาว่าหมอดูหมอเดาเกาหมัดกันอยู่นี่ อันนั้นเราก็ไม่เป็นคนมงคลตื่นข่าวเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมอย่างโยมมาวันนี้ใจดีไหมล่ะ ดีใจเบิกบานเออลืม ทางบ้านทางเมืองไปชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ย องคุณแห่งการเป็นพุทธมามกะ นะ เราต้องศึกษา ไม่ใช่ว่าเรา เชื่อตามตามกันมาเขาว่าดีก็ดีเห็นไหมล่ะ มันหาที่สาระแก่นสารไม่ได้ อย่างหมอดูหมอเดาที่ว่าเนี่ยหมอปลายหมอเปย ทำนายภายภาคภายกระซิบกระซับ เอาไปมากับเขาตรวจก็ไปมากับหากินกับคนโง่คือพวกเรานี่แหละ เอาเงินไปให้เขาแล้วก็ไปซื้อคอนโดอยู่บ้านหรูมีรถ เออ รถหรูอยู่สบายเห็นบ่ มันสาระไม่ได้เร็วๆนี้ก็วัดตาดน้ำพุนี่เห็นไหมนี่ มันมันพอแล้วนะอาจารย์ว่า พากันหันมาทางนี้ซะ ทำบุญทานการกุศลนี่จิตใจมันชุ่มเย็นโยม นั่นน่ะใจมันชุ่มเย็น คิดมาเมื่อไหร่ก็ปิติเมื่อนั้น อันนี้ แต่ส่วนมากแล้วมันเป็นพุทธแบบอืมพุทธปนผีพุทธปนพราหมณ์ละมั้งนะ แต่พุทธจริงๆเนี่ยมันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนหรอก ไปร่วมกับเขาได้บวงสรวงนั่นบวงสรวงนี่ร่วมได้แต่ใจเราไม่ไป พิธีกรรมทางนอกนี่ได้ทั้งนั้นแหละนะ เออแล้วมันก็โต้แย้งกับใครด้วย แท้ที่จริงแล้วไม่มีอะไรดีกว่าอะไรโยมนะ รวมเบ็ดเสร็จหมดแล้วที่เราเกิดมาในโลกอันนี้ไม่ว่าหญิงว่าชาย ผู้ดีมีจนเจ้าฟ้าข้าแผ่นดินล้วนแล้วแต่ต้องตายทั้งนั้น ก่อนที่เราจะตายเราจะเอาอะไรไป นะเอาความดีที่เราทำไว้นี่แหละอย่างพวกเราเป็นข้าราชการเกษียณอายุแล้ว ให้คิดเสมอตื่นลืมตาขึ้นมาเมื่อเช้า ลืมตาขึ้นมานะ เราใกล้เข้าไปสู่ความตายแล้วนะเห็นเพื่อนๆเราไหมที่ตายจากไปนะในห้อง ไอ ซี ยู บ้างนะ ที่ยัง เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่บ้างสมบัติพัสถานที่หามาแล้ว เอาไปได้ไหมไม่ได้เลย ผัวที่ว่ารักกันเมียที่ว่ารักกัน ไม่ถึงสามวันหรอกเขาเอาผัวใหม่เมียใหม่แล้วเขาเหงาเขาอยู่ไม่ได้ บ้านที่เราสร้างขึ้นมาน่ะเขาก็ไม่อยู่ด้วยซ้ำใจขาดไปแล้วน่ะเขากลัว เห็นไหมล่ะ ความรักอันนั้นมันไม่จริง นะ ฉะนั้นเราเห็นว่ามันเป็นมายา นะ มันเป็นมายา แล้วเราก็ตั้งหน้าตั้งตารักษาศีล ทำทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาไหว้พระสวดมนต์เนี่ย อันนี้แหละจะเป็นทุน ความดีที่เราทำไว้ในชาตินี้ก็จะไปปรากฏ ในชาติต่อไปทำไมคนรวยเขาถึงรวย ของเดิมเขามีอยู่แล้วเหมือนกับเราทำตอนนี้แหละ สิ่งเหล่านี้มันก็จะตามโยมไปใน ในภพต่อไปภูมิต่อไป เนี่ยคนจนเขาไม่ทำมาแต่เขาอยากรวยมันก็เหมือนกับอืมเพ้อฝัน นะเออ เพ้อฝัน อย่างนี้เป็นต้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วนี่ ชีวิตเราจะง่าย นะปล่อยวาง เออ โดยการฝึกหัดขัดเกลาตัวเราเองซึ่งอาจารย์ พร่ำสอนญาติโยมอยู่เสมอ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก่อนนอนนะเราเป็นเครื่องหัดฆราวาสญาติโยมมีลูกมีผัวมีเมียกัน ดูหนังฟังเพลงดูข่าวดูข่าวแล้วก่อนนอนหัวล้มลงถึงหมอน ให้ภาวนาพุทโธ นึกพุทโธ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 ไปจนหลับ นะพอมันหลับแล้วเอาตอนมันตื่นทีนี้ ตื่นแล้วลุกออกจากเตียงแล้วไปนั่งในโซฟาน่ะ นะ แล้วก็นึกพุทโธพุทโธสักพักหนึ่ง พอได้สักครู่หนึ่งสักยามหนึ่งแล้วก็เอาละพอสมควรแล้วก็ไปล้างหน้าแปรงฟัน แต่งเนื้อแต่งตัวไปทำงาน เนี่ย การกินข้าวของร่างกาย เป็นอาหารของกายได้ การภาวนาพุทโธนี่เป็นอาหารของใจ ถ้าเรารู้จักแบบนี้ล่ะ เราจะรู้ว่า เราเกิดมานี่ มีประโยชน์นะ หรือเราคิดแต่เพียงว่า บุญค่อยกระทำอยู่เออ เออ ทำ ทำไปตามภาษานั่นล่ะอืมถ้าเราอยากได้มากหน่อยภาวนากันเนาะ อืมพากันเข้าใจเด้อ เอาล่ะ เมื่อยล่ะ เอาหลาย